ฮะ อะไรนะ รอบนี้เกมบิงโก้แจกถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน Robux เลยอย่างนั้นเลยแล้วก็มีแจกทุกวันด้วย แบบนี้ต้องไปดูกันหน่อยแล้ว แอปเกมมิงโก้เป็นแอปที่มีผู้ดาวน์โหลดถึง ห้า ล้านคน ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าตรงนี้ก่อนเลยนะครับ และก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องเลือกรางวัลที่เราอยากได้ก่อนนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นรางวัล หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน Robux หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ Robux แปดร้อยแปดสิบ Robux สี่ร้อยสี่สิบ Robux หรือรางวัลอะไรที่เราอยากได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาทำการเก็บจิ๊กซอว์ให้ครบ หก ชิ้น โดยผ่านการรับจิ๊กซอว์ประจำวัน และทำภารกิจที่กำหนดให้เสร็จ ซึ่งใช้เวลานานสุดเพียงแค่ สอง วันเท่านั้นเอง ก็จะสามารถต่อจิ๊กซอว์ได้สำเร็จ และทุกคนที่ต่อจิ๊กซอว์ได้สำเร็จนะครับก็สามารถรับรางวัลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และทุกคนก็ยังสามารถต่อจิ๊กซอว์ให้สำเร็จนะครับและก็เปิดรับรางวัลได้ สาม ครั้งภายใน เจ็ด วันเลยนะครับทุกคนระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็อยู่ที่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาถึง หก เมษายนนี้นะครับและนอกจากนั้นนะครับแอปนี้ก็ยังมีฟังก์ชันที่ชื่อว่าจับคู่แบบเร็ว ที่เป็นชุมชนเกม Roblox ที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดของประเทศเลยนะนี่นะครับผมก็จะทำการแท็กในกลุ่มที่ผมสนใจนะครับแล้วก็อยากจะหาเพื่อนเล่นเกมนะและยังค้นหาได้ไวเพียง สาม วินาทีเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ยังสามารถแชทเสียงในระหว่างเล่นเกมได้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยโอ้โหนี่ครับคือตี้ที่ผมได้มานะครับมีสาวๆด้วยนะทุกคนโคตรชิลเอาเรื่องแชทอย่าพลาดกันเลยเชียวสำหรับใครที่อยากได้
หาคนแบก บล็อกฟุตครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน Robux ฟรีๆนะครับแล้วก็อยากได้เพื่อนเล่นเกมนะบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยสำหรับเกมมินโก้นะครับผมสามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ Play Store นะหรือว่าสามารถกดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับทุกคน ปีใหม่โปรใหม่ดุดันแบบไม่เกรงใจใคร ร้านมาลุช็อปมีบริการเติม Robux rate ห้า และกด game pass ถึง rate แปด ไม่ว่าจะเป็น Anime Adventure Blox Fruits King Legacy และแบบอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมมาใช้บริการกันที่มาลุช็อปลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป แอะ เอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับทีมย่านเริงรมย์นั่นเองนะครับผมหรือว่าถ้าผมจะแบบตั้งชื่อทีมว่าดาบพิฆาตอสูรอะไรเงี้ยมันก็รวมๆเกินไปอ่ะทุกคนแล้วก็จะบอกว่าเป็นทีมหน่วยพิฆาตอสูรก็ไม่ใช่เสาหลักก็ไม่ใช่จะบอกว่าทีมอสูรก็ยังไม่ใช่อีกนะครับแต่ว่าจะเป็นตัวละครที่มาจากดาบพิฆาตอสูรในช่วงของตอนย่านเริงรมย์นั่นเองนะครับทุกคนตัวละครตัวแรกเนี่ยมันเป็นตัวละครใหม่ที่เข้ามานะครับนั่นก็คือทันจิโร่นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งทันจิโร่ตอนนี้เนี่ยก็เป็นทันจิโร่เจ็ดดาวนะฮะแล้วก็มันก็คงต้องโหดแหละเพราะว่ามันเป็นตัวละครเจ็ดดาวตัวใหม่ในตู้ Stardust นะครับผมเราก็ต้องเข้าไปดูกันว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะฮะและตัวต่อไปนะครับผมเมื่อพี่ชายมาไม่มีน้องสาวไม่ได้เพราะว่าตัวเขาติดกันตลอดเวลานะครับนั่นก็คือเนซึโกะจังนั่นเองนะฮะทุกคนนี่ก็มาแล้วแล้วก็เนซึโกะเนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจนะเนซึโกะจะตีตัวละครที่ติดเลือดเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ เราก็เลยเอาตัวติดเลือดมานั่นก็คืออุซุยนั่นเองนะครับอุซุยเนี่ยได้เป็นตัวละครที่ตีแล้วก็ทำให้มอนเนี่ยติดเลือดไหลนะครับทุกคนตัวละครตัวต่อไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นในฝั่งของตัวร้ายนะครับนั่นก็คือกิวทาโร่นั่นเองนะครับผมกิวทาโร่ก็มากับน้องสาวดาคินั่นเองนะฮะสำหรับอสูรข้างขึ้นที่หกของเรานะแต่วันนี้เราจะจับทีมนี้เนี่ยมาร่วมมือกันนะครับเราก็มาดูกันซะหน่อยนะครับว่าทีมนี้เนี่ยจะไปได้กี่ wave นะถ้าทีมนี้มาร่วมมือกันนะทุกคนคิดว่ากี่ wave เนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะแต่ว่าผมเนี่ยคิดว่าทีมนี้ถ้าให้โชคดีเลยก็น่าจะเก้าสิบนะเออผมขอเดาไว้สักเก้าสิบก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่านะฮะทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเราจะได้รู้ว่า เอฟ ซี คนไหนเนี่ยคือผู้ที่แบบว่ารู้จัก All Star ดีนะครับว่าทีมนี้ทีมนี้รวมกันเนี่ยจะได้ประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กันก่อนด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามดูถึงตรงนี้นะครับก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยก็แล้วกันเด้อสำหรับตอนนี้ก็ไปเจอกันในด่านเลยละกันนะครับทุกคนไป กันโอเคละครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับแน่นอนสปีดวากอนมาแล้วนะฮะแล้วตัวละครตัวแรกที่เราจะเอามาวางจัดการมอนนะครับผมผมว่ากิวทาโร่กับดาคีก็น่าสนใจแต่ทำไมวงมันเล็กเหลือเกินนะฮะแต่ว่าอุซุยเนี่ยวงคือใหญ่ใช้ได้แต่ราคาแพงนะครับแต่ว่าเนซึโกะเนี่ยวงพอดีราคาดีครับแต่ปัญหาของเนซึโกะก็คือน่าจะไม่โจมตีนะเพราะไม่มันไม่มีใครติดเลือดนะครับผมโอ้ตัวนี้คือพระเอกของเราเนี่ยผมว่าน่าจะใช้ได้นะเนี่ยทุกคนคือวงมันใหญ่มากแล้วผมเชื่อว่าระดับทันจิโร่เนี่ยมันน่าจะตีแบบ เอ อี ทั้งวงอ่ะเออแต่ว่าเราก็ต้องเก็บตังค์ให้ครบ หนึ่งพัน ก่อนนะครับทุกคนตอนนี้โหงั้นก็แสดงว่าผมต้องปล่อยให้มอนมันวิ่งแบบเข้าบ้านเราไปเลยเหรอวะไม่ไหววะเนี่ยแบบนี้โอเคเดี๋ยวผมกดคูณสามเลยละกันนะครับทุกคนเร่งเงินก่อนนะแล้วก็ผมน่าจะวางเป็นกิวทาโร่ดาคิก่อนนะตอนนี้รอตังครับผมรอตังตังมาปรึบกดปรับเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหไอเชี่ยกิวทาโร่ดาคิคือตีได้ทีละตัวครับคือแบบกากมากอะทุกคนโคตรกากเลยนะครับทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้เนี่ยเราก็เก็บตังค์กันไปก่อนได้แล้วเราก็จะเออเหลือตังค์นะครับผมเออเหลือตังอะไรละเฮ้ยนี่เราก็จะเก็บตังค์ หนึ่งพัน นะครับผมเพื่อวางทันจิโร่นะฮะนี่เลยครับผมทันจิโร่ลงมาแล้วพร้อมกับเอฟเฟกต์ใหม่ที่มีนะครับผมนั่นก็คือเอฟเฟกต์ที่ชื่อว่าอะไรวะอัคคีสาดแสงไม่ใช่ละอันนี้มันลูกผู้ชายไม้ตะพดเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นปานตะวันนะครับทุกคนถ้าเข้าใจไม่ผิดหรือว่าเป็นปานเพลิงวะตอนนี้แต่ผมว่าอ่ะผมเรียกว่าปานตะวันเลยแล้วกันนะผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยโอ้โหต้องอัพกิวทาโร่ดาคีวะนี่ครับผมเพื่อจัดการ powerful อัพลงไป และตอนนี้ผมเชื่อว่าเราน่าจะจัดการแล้วก็รับมือมอนได้แบบสบายจุยสบายใจเพราะฉะนั้นเราก็เก็บตังค์ให้ครบกันก่อนเลยละกันนะครับค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนว่าเราจะวางใครยังไงแล้วก็ดู skill ยังไงกันบ้างนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปกันก่อนละกันฮะไปกันโอเคละครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมเราก็อัพตังค์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นสปีดวากอนหรือว่าน้องหมึกนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการดู skill กันนะครับว่าทีมนี้เนี่ย skill จะเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ทีมนี้สักเท่าไหร่นะครับซึ่งตัวละครตัวแรกนะมันก็ต้องเป็นพระเอกทันจิโร่ของเราอยู่แล้วละสิ นี่ตอนนี้โอ้เดี๋ยวแรกๆผมมาดูตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนี่ทันจิโร่นะครับก็จะ skill ใช้เป็นปานวาลีแล้วก็ปานเพลิงสลับกันนะครับทุกคนตอนนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ยมึงเลือกใช้สักอันได้ไหมแต่ว่าเท่นะ คือโมเดลเขาทำมาเท่มากครับดูหน้าดิหน้าแบบโคตรสมจริงมากเลยนะครับทุกคนแล้วก็ดาบอะไรเนี่ยโอ้โหทำมาดีจัดๆเลยนะฮะพอประมาณนี้สำหรับ skill แรกโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเราช้าๆก่อนเออเรากดคูณหนึ่งจะได้เห็น skill แบบเท่ๆชัดๆนะฮะนี่เลยนะครับผมแล้วก็ใครที่โดนตีเนี่ยจะติดไฟทันทีนะฮะแต่ว่าอาจจะทำ damage ช้าหน่อยอะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราขายก่อนแล้วกันแล้วก็มาอัพทันจิโร่ตัวนี้ครับเพื่อดู skill ถัดไปครับทุกคนโอ้โห skill ถัดไปคืออยู่ขั้นที่สี่เลยนะวงใหญ่มากฮะตอนนี้โอ้แล้วก็เป็นลูกไฟเต็มตัวเลยเหรออะไรวะเนี่ยไฟเต็มหมดเลยทุกคนยังไงอะเนี่ยมันทำ damage ยังไงวะเนี่ยทุกคนฟึบ ป้าบฮะ เฮ้ยถามจริง อันนี้คือ effect high แล้วนะเว้ย โอ้โหอะไรวะทำไมเอฟเฟกต์ไม่ขึ้น โอ้ตรงนี้เอฟเฟกต์น่าจะยัง bug เหลือหรือไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าทันจิโร่แม่งกระโดดแค่ตรงนี้นะครับผมเออเราสังเกตเห็นได้ว่ามันมีไฟเยอะขึ้นก็จริงครับแต่ว่ามันไม่มีอะไรลอยไปจากการมอนเลยนะครับเออก็จะเห็นแต่มอนมันติดสถานะแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ตุยไปนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอัพต่อไปเลยนะครับผมนี่อันนี้ก็ skill ใหม่นะครับผมระดับไฮบริดมันจะเป็นยังไงขอดูหน่อยสิอ่ะก็ยังเป็น skill เดิมว่ะทุกคนเออยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับอัพต่อขึ้นไปเลย skill สุดท้ายผมว่า skill ใหม่มาแน่เอาเป็นปานวาลีครับผมแต่ว่าเป็นมังกรวาลีนะตอนนี้ทันจิโร่ก็ยังมีไฟอยู่นะครับผมมีไฟรอบตัวเลยแต่ว่ามีปานวาลีเฉยอันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะครับผมไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน <laughs> ยังไงวะเนี่ยโอเคแล้วตัวต่อไปนะครับผมก็เป็นเอ่ออุซุยไหมอุซุยแบบอัพวางไว้ตรงนี้ก่อนวางไว้เฉยๆนะครับผมเพื่อให้มันติดเลือดนะตอนนี้ผมจะให้อุซุยเนี่ยติดเลือดแล้วก็ผมจะทำการวางเนซึโกะจวงนะครับผมเออเนซึโกะจวงตีสิลูกเนซึโกะจังตีสิลูกอะไรวะเนี่ยหรือว่ามอนมันตายวะเนซึโกะก็เลยไม่ตีโอเคเดี๋ยวผมคิดว่าผมรอรอเลือดมอนเยอะกว่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดู skill กันอีกครั้งหนึ่งนะแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็มีทันจิโร่แบกอยู่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะในส่วนของทีมเราตอนนี้โอเคครับเดี๋ยว skip ไปแป๊บหนึ่งครับทุกคนไปกันโอ โอเคแล้วครับทุกคนตอนนี้นะครับผมมอนก็เลือดเยอะมากพอสมควรที่เราจะได้ดู skill ของเนซึโกะจวงแล้วนะครับซึ่งเนซึโกะจวงตอนนี้เนี่ยไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับผมก็จะเป็นการตีตีตีไปแบบนี้นะครับผมเออแล้วก็อัพต่อขึ้นไปเลยละกันนะครับว่าจะมี skill ใหม่หรือเปล่านะครับเออไหนขอดูหน่อยเนซึโกะน้องเนซึโกะก็ยังคงไม่มี skill ใหม่นะครับผมเราก็จะอัพให้น้องเนต่อไปแล้วก็ปึ๊บขึ้นมา skill ใหม่แน่รอบนี้น่าจะตีแอร์ได้ด้วยนะครับโอ้โห อันนี้เป็น skill แบบที่สู้กับเอ่อดาคิหรือเปล่าดาคิเออนั่นนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> นั่นเป็น skill ที่สู้กับดาคินะครับถ้าจำไม่ผิดนะนะว่าผมก็ไม่ได้ดูภาคนี้มานานแล้วนะครับแล้วก็อัพต่อขึ้นไปเลยแล้วกันอันนี้น่าจะบวกเอ่อเอฟเฟกอะไรสักอย่างหนึ่งไปด้วยนะในส่วนของเนซึโกะจวงนะครับผมแล้วก็อัพต่อขึ้นไปเรื่อยๆเลยดู skill ว่าเนซึโกะเนี่ยราคาก็เรียกได้ว่าไม่แพงนะครับผมนี่ skill ใหม่มาแล้วเป็น เอ แอล อี แบบทั้งวงนะครับทุกคนตอนนี้ขอดู skill น้องเนหน่อยนะฮะโอ้โห ระเบิดแบบนี้ก็เลยเชียวอะไรมันจะอลังการขนาดนั้นนะน้องเนแต่ว่าปัญหาก็เหมือนเดิมครับผมน้องเนซึโกะจวงเนี่ยจะทำ damage กับตัวละครที่มีติดเลือดเท่านั้นนะเท่าที่ผมดูแล้วตอนนี้นะครับผมคนอื่นก็จะไม่โดน damage นะโอเค skill ถัดไปเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรมากเดี๋ยวเราเอาน้องเนไปวางไว้ข้างหลังดีกว่านะครับวงก็จะประมาณนี้ร้อยหนึ่งใช่ไหมโอเคเราก็จะเอาน้องเนมาวางไว้แถวนี้แล้วก็เอาอุซุยมาติดเลือดให้อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันแต่ตอนนี้อ่ะไหนๆอุซุยก็วางแล้วเรามาดูอุซุยกันซะหน่อยซึ่งทุกคนก็น่าจะเคยดูกันไปเยอะแล้วแหละนะแล้วก็ดูกันสักนิดสักหน่อยสำหรับใครที่แบบผ่านทางมายังไม่เคยดูนะครับผมนี่อุซุยก็จะเป็นการ warp เข้ามาแบบนี้นะครับผมแล้วก็โจมตีมอนแล้วก็ฟันมอนชิวๆนะฮะแล้วก็อัพต่อขึ้นไป skill ใหม่ก็มานี่ครับผมเป็น skill รวดเร็วเร็วเร็วมากๆ skill นี้ก็เป็น skill ที่สู้กับกิวทาโร่นั่นแหละทุกคนเออชัดเจนก็อัพต่อขึ้นไปไม่มี skill ใหม่แล้วนะครับผม skill สุดท้ายของอุซุยก็จะประมาณนี้เลยนะฮะอุ้ยแต่ว่าวงที่ติดเลือดก็ถือว่าใหญ่นะถือว่าใหญ่เอาเรื่องเลยนะครับทุกคนตอนนี้ผมเชื่อว่าอุซุยเนี่ยน่าจะติดเลือดให้กับเนซึโกะได้แบบสบายใจแน่นอนแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมกิวทาโร่ดาคิเนี่ยเป็นตัวละครที่แพงอยู่นะถ้าจะจำไม่ผิดนะครับผมเดี๋ยวขอดู skill ก่อนแล้วกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับสองพี่น้องอันแรกก็จะเป็น skill ของดาคินะใช้ผ้าของเขานะครับผมในการโจมตีมอนเข้ามาแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็อัพต่อขึ้นไปมา skill ใหม่มีอะไรใหม่บ้างไหมอันนี้ก็จะเป็นกิวทาโร่แล้วนะครับผมในส่วนของ skill ที่สองอ่าเป็นพลังแบบเลือดไหลของกิวทาโร่หรือว่าพลังพิษอะไรสักอย่างของมันนั่นแหละนะครับทุกคนแล้วก็อัพต่อขึ้นมานี่ครับ skill ที่สามก็มาเป็นที่เรียบร้อยไหนมาดูกันว่า skill ที่สามเป็นยังไงนะครับทุกคนรอโหลดแป๊บฟืดมันวืดอะไรอ่ะแล้วก็เชดเครวมพลังสองพี่น้องหรือนี่ใช่ไหมโอเคได้เป็นการรวมพลังสองพี่น้องเอาเฮ้ยแล้วเอฟเฟกต์ค้างมาเนี่ยท่ามจริงท่ามจริงเอฟเฟกต์ค้างไหมเนี่ยอุ้ย แล้วผมเผลออัพขั้น หนึ่ง เอ็ม ไปทุกคนแต่ก็ไม่น่าจะเป็นไรหรอกเนาะโห กิวทาโร่ดาคินี่คือแบบทำ damage ช้ามากครับสิบสามวิแต่ผมรู้สึกว่าเอฟเฟกต์แม่งค้างตอนนี้ทุกคนโอ้อะไรวะครับเนี่ยจบกันเอฟเฟกต์ค้างเฉยค้างแบบงงๆเลยทุกคนโอ้โห โอเคละผมว่าถ้าต่อไปเนี่ยผมปิดเอฟเฟกต์รอเลยเพราะว่าเดี๋ยวเผลอนะครับผมเดี๋ยวเผลอกดอีกเนี่ยซวยเอฟเฟกต์เต็ม map แน่เอาแค่นี้พอนะครับตอนนี้โอเคเราก็จะมาทำการวางตัวละครกันนะครับตัวละครตัวแรกนะผมว่าอุซุยเทนเงินต้องมาก่อนเลยอุซุยเทนเงินชื่อก็เท่ครับอุซุยผมก็จะดักไว้แบบนี้นะครับตัวนี้ผมก็จะปรับเป็น last เลยแล้วกัน last เลยได้ไหมวะตรงนี้ก็จะไม่โดนเลยดิเฮ้ยเฮ้ยอุซุยมึงต้องขยับมาข้างหลังนิดนึงอะพี่นี่ครับลูกพี่ครับนี่ครับอุซุยวางตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยปรับ last ไปเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยปรับ first อะตรงนี้คือเราปรับ first เพื่อให้อูซุยเนี่ยมันตีข้างหลังมาแบบนี้ครับเออแล้วแล้วแถวนี้แล้วตัวที่มันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะติดเลือดหมดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เราก็จะปรับ last เหมือนกันนะครับผมเพื่อรองรับมอนที่วิ่งเข้ามาครับผมนี่ตรงนี้เลยแล้วก็ตัวต่อไปของอูซุยแล้วก็วางแบบนี้โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมก็วางอูซุยเทนเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็กระจายไว้แบบนี้เลยนะครับเพื่อให้มันติดเลือดนะแล้วตัวต่อไปนะครับผมก็จะวางเป็นเนซึโกะซึ่งน้องเนซึโกะเนี่ยผมเชื่อว่าตรงนี้ก็น่าจะคุ้มที่สุดสำหรับน้องแล้วนะฮะแล้วก็วงเนซึโกะคือนี่ครับ เอ โอ อี ทั้งวงบอกเลยว่าโหดอลังการอย่างแน่นอนนะครับผมใครที่มาแถวนี้แล้วก็ damage เนซึโกะคือตีที สาม เอ็ม โหโคตรตึงโคตรเอาโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับสำหรับตัวนี้สโลแกนเดิมเลยแล้วก็ดาคิกับกิวทาโร่มันอยู่ตรงไหนอ้าวผมเผลอขายไปแล้วเหรอดาคิกับกิวทาโร่เนี่ยคือมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะเพราะงั้นผมจะเอาเป็นสองพี่น้องคามาโดะก่อนละกันนะครับที่เราจะเอามาวางนะซึ่งทันจิโร่ตัวนี้ก็ไปเลย last ไปเลยนะครับผมตีหน้าอย่างเดียวแล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยลงมาเราก็สลับกันไปนะครับผมตัวหน้ามาแล้วเราก็เอาตัว strong สักหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาเป็น first ละกันนะครับเดี๋ยวขอเก็บตังค์ก่อนละกันเนาะนี่ครับทันจิโร่มาแล้วสามตัวตอนนี้คือทันจิโร่เนี่ยข้อเดียวคือนี่ครับเหมือนเดิมเลยการตีได้ทุกที่นะครับของทันจิโร่โอเคละครับทุกคนตอนนี้ก็วางเสร็จไม่ใช่ตอนนี้ผมก็วางทันจิโร่ได้หกตัวนะครับผมคิดว่าผมจะพักยาวๆก่อนก็คือพักเก็บตังค์ไปก่อนนะตอนนี้ตอนนี้เรามีทันจิโร่หกตัวเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะพาเราไปได้อีกไกลเลยนะครับเก็บตังค์ได้อีกเยอะนะแล้วก็ผมจะกลับมาแล้วก็วางเป็นเนซึโกะต่อละกันนะตอนนี้โอ้กิวทาโร่ก็ยังไม่ได้วางเลยวะแล้วผมจะเบิกตังค์จากน้องหมึกตอนไหนดีวะเนี่ยตอนนี้เราก็คือปล่อยให้น้องหมึกเก็บตังค์ไปก่อนนะครับผมเชื่อว่ายังไงน้องหมึกกับสปีดวากอนเนี่ยน่าจะทำให้ทีมนี้เนี่ยอัพตัวได้ตันหมดแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรารอดูว่าจะเป็นยังไงครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ขอเก็บตังค์ก่อนละกันนะครับทุกคน skip ไปก่อนไปกันโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับมันผ่านมาถึง wave เจ็ดสิบหกแล้วนะครับแต่ว่ามอนเนี่ยคือมันเริ่มวิ่งมาเรื่อยๆแล้วทุกคนเออ damage เอ้ยเลือดมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะ อัพเป็นน้องเนซึโกะมาไว้ก่อนละกันนะครับเพราะว่าเนซึโกะเนี่ย damage ก็ถือว่าแรงเลยนะครับแล้วก็ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ด้วยนะฮะแล้วก็มีจุดยุทธศาสตร์ที่ดีให้กับเนซึโกะนะครับตอนนี้น่าจะเป็นกำลังหลักๆของทีมเราได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นนั่นแหละครับผมเราวางเนซึโกะกันก่อนที่จะไปวางพี่ชายของมันให้ครบนะฮะอ่าตอนนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับนั่นก็คือวางเนซึโกะด้วยหกตัวแต่ว่าตัวที่หกเนี่ยยังไม่ตันด้วยซ้ำนะผมคิดอยู่ว่าตอนนี้ผมจะไปขอตังค์จากน้องหมึกมาเลยหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องหมึกก็มีตังค์ให้เราถึง สิบเก้า เอ็ม แล้วนะทุกคนผมว่า สิบเก้า เอ็ม เนี่ยน่าจะเอาอยู่เลยนะเออน่าจะไม่ได้ใช้อะไรอีกแล้วมั้งแต่ตอนนี้ก็คือบอลมันก็ยังไม่ได้ตึงมากผมน่าจะต้องรออีกสัก wave หนึ่งละกันนะครับผมเอาเป็น wave ถัดไปเดี๋ยวเราค่อยไปขอตังค์จากน้องหมึกแล้วกันให้มันเพิ่มตังค์มาอีกสักนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับผมอ่าโอเคครับ skip wave เจ็ดสิบเก้าครับทุกคนตอนนี้เราก็ทำการขอเงินจากน้องหมึกเลยละกันนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะพอแล้วนะครับนี่ได้มา สิบเก้า เอ็ม รวมเป็น ยี่สิบ เอ็ม นะครับผมนี่แล้วก็มาวางเนซึโกะจวงให้ครบเลยก็ละกันโอเคฮะก็เรียบร้อยสำหรับเนซึโกะนะครับผมแปดตัวแล้วก็ต่อไปเนี่ยเป็นพี่ชายนะครับผมพ่อหนุ่มคามาโดะทันจิโร่นั่นเองและตอนนี้นะครับผมเมื่อตังเราเหลือนะครับตัวละครตัวสุดท้ายนั่นก็คือกิวทาโร่แล้วก็ดาคินั่นเองที่ควรจะต้องวางนะครับผมก็จะวางตรงนี้เลยเฮ้ยแต่ว่าตังไม่น่าพอเพราะว่าเนี่ยเออตังประมาณ สิบสาม เอ็ม นะครับผมแล้วก็ค่าอัพเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สอง เอ็ม เลยนะทุกคนแต่กิวทาโร่ดาคิเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่กากมากเลยว่ะตัวที่แพงแต่ว่า damage ค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยๆมันก็สามารถช่วยทีมได้แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดคือเหมือนมันจะติดเลือดด้วยนะแต่มันติดเลือดหรือติดพิษวะก็ไม่เป็นไรครับวางไปเลยนี่ครับตรงนี้เลย โอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะลืมดูวงไอ้เชี่ยลืมวงตรงนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่วะต้องขยับมาตรงนี้ครับนี่ครับโอ้โหมอนเริ่มมาแล้วดิตอนนี้แปดสิบเอ็ดคือมอนเริ่มมาแล้วเหรอวะผมทายไว้เก้าสิบเลยนะทุกคนอะไรมันจะมาไวปานนี้นะครับผมแต่ผมเชื่อว่าต่อให้มันมาไวเนี่ยเนซึโกะก็รับมือได้อยู่นะตอนนี้เพราะว่าเนซึโกะเนี่ยมันเป็นตัว เอ โอ อี ทั้งวงนั่นเองนะครับทุกคนเออตีลงมาพร้อมกันเนี่ยมันก็สามารถเคลียร์มอนได้นะถ้าแบบมาทรงนี้นะแล้วก็ปล่อยให้มอนพวกนี้มันวิ่งไปก่อนนะครับแล้วตอนนี้คือไม่น่ามีใครหลุดไฟไปได้วะนี่ครับติดไฟกันทุกคนนะครับผมไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้ไฟนะโอเคครับตอนนี้เราก็ขยับมานิดหน่อยนะครับที่ wave แปดสิบสี่นะถึงแม้ว่ามอนมันจะดันมานะครับผมแต่ว่าเราก็ยังเคลียร์ได้นะครับเพราะว่าเนซึโกะเนี่ยเป็นคนเคลียร์ให้นั่นเองนะตอนนี้โคตรที่จะชิลแล้วผมเชื่อว่ามันก็คงเคลียร์ได้แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยแหละทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามอนมาถึงตรงนี้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนเฮ้ยเลยว่ามึงจะถึงเลยปะเนี่ยใจเย็นนะครับผมไปโอ้โหทุกคนแล้วตอนนี้มอนก็วิ่งมาถึงจุดที่ผมบอกไว้แล้วนะใกล้ที่จะออกจากวงเนซึโกะแล้วนะทุกคนเอออีกแค่ สองสาม แยกมันก็จะออกจากวงเนซึโกะได้แล้วแต่ผมว่าตอนนี้เราก็ยังไหวอยู่ผมก็ยังลุ้นเก้าสิบอยู่นะครับเออเราอุตส่าห์เดินทางมาถึง แปดสิบหก แล้วแล้วตอนนี้แปดสิบหกก็มอนเนี่ยยังเคลียร์ได้อยู่นะยังมีหวังอยู่นะครับทุกคนเออแล้วแม่งติดไฟตลอดทางเลยทุกคนดูดิโคตรเท่เลยครับผมตอนนี้ไม่ว่าใครที่วิ่งผ่านมาตรงนี้คุณจะต้องติดไฟหมดทุกคนเฮ้ยไฟตัวนี้คืออะไรวะแตกต่างจากอันแดงๆยังไงวะเนี่ยเออโคตรงงเลยทุกคนโอ้ยแต่ไม่เป็นไรครับสรุปก็คือตอนนี้เรายังไหวชิวแค่นั้นพอนะฮะนี่แปดสิบเจ็ดแล้วนะครับทุกคนโอ้โหเดี๋ยวก็แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบโอ้ยแป๊บเดียวบอกเลยว่าแป๊บเดียวแล้วก็แปดสิบแปดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแต่สิ่งที่น่าตกใจตอนนี้มอนแม่งเริ่มที่จะออกจากวงเนซึโกะแล้วนะทุกคนเอออันนี้คือจุดอันตรายนะครับเราต้องห้ามไม่ให้มอนออกจากวงเนซึโกะไปได้นะเห็นว่าอีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับมันก็จะโอ้โหตัวนี้เรียบร้อยออกไปแล้วหนึ่งนะครับออกไปแล้วสองแย่แล้ว ตอนนี้ต้องเป็นทันจิโร่คนเดียวนะครับที่จะจัดการข้างหลังได้ครับทุกคนดูดิแต่ผมเชื่อว่าทันจิโร่ก็ยังยังยังช่วยเราได้เยอะอยู่นะรีบ skip ก่อนตอนนี้อันดับแรก <laughs> อันดับแรกนี่ครับผมแปดสิบเก้ามาแล้วนะครับผมเก้าสิบไข่ที่จะมาแล้วมาได้หรือเปล่า โหทันจิโร่ขอก่อนเพื่อนขอเก้าสิบโอ้โหนิดเดียวโอ้โหเรียบร้อยครับไม่ทัน ยังไงก็ไม่ทันครับสุดฝีมือแล้วตอนนี้แต่ผมก็ทายเกือบถูกนะมีใครที่ทายถูกบ้างปะวะผมเลยว่าของจริงจะจัดโอเคละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับทีมย่านเริงรมย์ของเรานั่นเองนะครับทุกคนก็ไปได้ทั้งหมดแปดสิบเก้า wave เลยนะฮะจริงๆแล้วก็ถือว่าตึงนะแต่ว่าก็ไม่ได้เกินคาดสักเท่าไหร่นะครับผมไปได้ทั้งหมดแปดสิบเก้าแต่ผมทายไว้เก้าสิบโอ้โหขาดนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะสำหรับใครอยากดูทีมไหนอีกนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับถ้าเกิดเรามีหรือว่าเราจัดได้เราจัดให้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็สั้นๆครับผมลากันไม่เยอะไม่ยาวนะ <laughs> กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแค่นั้นเองนะครับผมไปแล้วสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกัน